รู้ว่ามีเพลงอะไรกันบ้างมา
มีรักที่ไรให้ใจก็โดนทิ้ง ไม่รักกันจริงซะเลยนะผู้ชาย ก็พอกันทีไม่ไหวมันตรอมใจ มาสักกะตายกับรักที่น่าเบื่อ Let's do it. พอกันทีกินด้วยกันไม่ไหวอกหักไม่ยักไม่ตายไม่เห็นเลย อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มันตื้อ อารมณ์ไม่ดีตื้อสักที ให้ลืมผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี ออกหักอย่างนี้มันมาตื้อ อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มันตื้อสักหน่อย อารมณ์มาใจมันเลยมาตื้อสักที ให้ลืมผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี ออกหักอย่างนี้มันมาตื้อ ความรักจะชื่นมาตื้อดีกว่าโยโยโย
ไปกันต่อ
จำได้ไหมเอ่ย
จำได้ไหมคะ สมัยอ้อๆเลย มาทบทวนความหลังหน่อย ใครร้องได้ช่วยร้องหน่อยนะ โย่ ก็แค่ปัจจัยมีในใจหนึ่งคนก็คงไม่มี ขนาดห่างกันมาถึงไกลแอบสบตาดูใครมองความเกรงใจก็เธอ เดี๋ยวเป็นกระดาษทางคุณตาหน่อยสิแล้วเธอสิมีกี่กิ๊กก็ยังบอกเปิดเผยแอบส่งข้อความไปถึงใครทำหน้าปากแข็งว่าไม่เคยเรื่องเจ้าชู้บอกเคยกระจับ
ตะโกนว่า บอกใจจะอะไรจะมันเตย โดนแบบใดก็โดนบอกใจดีดีพี่ปันละพี่ปันละก็ไม่หวังเจอคนแค่กับเรา
หรือหากเท่าไรบอกว่าไทยก็ต้องมันบอกหักเขาอย่างง้อไม่ต่ออย่าต่อไป ก็แค่เปิดใจรักพี่ไปก็มีภาระใจเอาอยากจะไปเชิญไปได้เลย
แค่รู้กันทำจะแจ้งใจดูรักที่สิมีกี่กิ๊กก็ยังบอกเปิดเผยแอบบอกดูบ่อยอยู่ใช้โทรมาเท่า
โมโหฉันเลยมีปัญหางอกเงยประจำ เปิดใจสาวใหม่สักเพลง ใครรู้จักเพลงนี้
ยังเด็กอยู่ยังเด็กอยู่อย่าพูดอย่าพูด
ช่วยร้องหน่อยเธอน้องเป็นสาวรุ่นดาว หุ่นห่างตะปองตะกอมาตอนอีแม่น้อง ว่าตึงบ่ยอตึงไผ่ ตึงบ่เฮือยไผ่บ่ได้ลูกไผ่บ่ได้กัน คงบ่ได้ลำไปเป็นลูกมัน มาขอยกมือไว้บ่าวเหนือบ่าวใต้ บ่ว่าบ้านนอกบ่ว่าบ้านนอกบ่ ว่ายอตัวน้องก็เธอ ทำไมข้างมือฝั่งซ้ายได้แค่นั้นเธอกลายเป็นสาวเท่าสาวน้อยลำบาก
หุ่นบางผิวขาว
รอย
ยุค
สาว
ก่อนน้อย มาพวกเราดีกว่า
ช่วยแม่ มาไวๆนะจ๊ะ
น้องมีนน้องมีนน้องอาร์มมา
แต่ก็สวม
โยกมา
ก็ใจดี จะตายจะก็ลายใจห้ามใครห้องนั้นละพังใจที่จุกจะหาว่าดูอายเฮ้ยอยากละครนี่เขาเลยจะว่าเองปี เอาอี ละ
มีฝั่งขวาครับ
เสียงกรี๊ดดังๆมาฝั่งขวาและ ขอไปฝั่งซ้ายอีกนิด มันมากทุกคน
ต้องมีดนตรีไปหรือเปล่าพี่แต่ไปเฉยไม่น่าจะสนุกมั้ง
ตึงแต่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 อีกรอบแต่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 
อะไร
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายส่งเสียงหน่อยแล้ว เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว อันนี้ขนาดยังไม่โดนน้ำนะเนี่ย โอ้โห เออ เฮ้ย มือนุ่น เออ ไปไปยาวไปไป
เยี่ยมมาก
เออ เฮ้ย เออ จึ๊บไป
ไปไปไป
จึ๊บ อ่ะสุดยอด ยอมเลย
นี่ถ้าไม่ติดว่าเวทีมันสูงแดนเซอร์กระโดดลงไปหาแล้วนะรู้ไหม
จริง ปกติพวกเรานี่จะลงไปจอยเลยนะคะ
ใช่
เป็นเวทีที่กว้างมากแค่หนูเดินก็หอบแล้วค่ะ ก่อนจะไปขออนุญาตพี่ๆน้องๆทุกคนถ่ายรูปกับพวกเราหน่อยได้ไหมคะ
ใช่
โอ้
เล
เสียงน้อยเสียงเล็กเสียงของเสียงเปล่า
ย
ขอแล้วก็
ตัวเล็กอ่ะมันก็ตัวเล็ก
ขอไฟ สวยๆขึ้นเป็นทะเลดาวหน่อย
เก็บเอาไว้เป็นประวัติศาสตร์
ได้ไหมคะ จะขอถ่ายรูปกับพี่วีโอหน่อยได้ไหมคะ
ว่า สงกรานต์นี้พวกเราอยู่กันเยอะมากๆเลยนะท้องสนามหลวงนะคะต้องขอขอบพระคุณมากๆสำหรับผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะคะกับงานนี้มหาสงกรานต์ World Water Festival
เย
2025
เย้
้
อ่ะทุกคนหันหลังหน่อยถ่ายรูปกับพี่ๆหน่อยแล้ว
ขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยนะคะมาถ่ายรูปกันนะ
เด็กๆเข้ามาขยับเข้ามาใกล้ๆหน่อยมาเรามาดมกลิ่นกันเถอะ
จะเอารูปนี้ลงให้โลกรู้ว่าสงกรานต์บ้านเรามันยิ่งใหญ่มันเว้ยมันวังขอทะเลดาวเพิ่มดังๆเยอะๆหน่อยได้ป่ะเพิ่มดังๆไอ้อย่างวะ
ขยับเข้ามา ไอ้อย่างวะโอ้ยชอบน้ำมาได้น้ำแล้ว
หนึ่ง เอารูปกันนะสองสาม
เย้
เย้เย้
และทุกคนพูดพร้อมๆกันว่าสงกรานต์5 4 3ไปสงกรานต์
ขออีกรอบขออีกรอบเป็นมหาสงกรานต์ Festival
5 4 3 2ไป
มหาสงกรานต์ Festival
สุดยอดเลย ขอบคุณทุกคนมากค่ะเป็นปีใหม่ไทยที่อบอุ่นมากๆขอบคุณนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจพวกเราศิลปินในวันนี้ด้วยกระแตกระต่ายและน้องกริดไม่มีอะไรมาฝากนอกจากเสียงเพลงแล้วก็ความสนุกด้านหน้าเวทีนะคะวันนี้ขอให้ทุกคนกลับบ้านโดยสวัสดิภาพแต่ถ้าใครอยากไปต่อก็เจอกันที่ RCA นะคะพี่แต่ไปเล่นต่อนะคะ
รูท RCA ตี 2ใครอยากจะไปต่อ
ใครอยากสนุกก็ต่อตามไปสนุกได้ที่รูท RCA ค่ะ
ไม่ต้องไปก็ได้ลูกเขาหลับเขานอนแล้วมันโอ้เด็กๆก็กินนมเนาะ4
เออเหรอเอาเหรอ
ทุ่มก็เลิกแล้วลูก
อ่ะสงกรานต์นี้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆรว่ยรวย
ใช
happy ตลอดปีแล้วก็ตลอดไป
happy ตลอดปีแล้วก็ตลอดไป
เจอกันใหม่สวัสดี
สวัสดีครับ ฝากเพลงมะละกอกล้วยต้มด้วยนะ ฝากไปเต้นกันเยอะๆนะครับ
Love you.
มา